ปืนยิงน้ำแรงดันสูงที่กลุ่มงานเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 32 ผลิตขึ้นโดยได้แรงบันดาลใจจากการนำวัสดุที่เหลือใช้ นำกลับมาใช้ใหม่และวัสดุราคาถูกที่มีขายในพื้นที่ ซึ่งสามารถทำงานได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือที่มีเทคโนโลยีซับซ้อนราคาสูงของต่างประเทศ ตัวกระบอกปืนทำจากเหล็กโช้คอัพรถจักรยานยนต์ ชุดขายังทำจากเหล็กวัสดุงานก่อสร้าง ที่มีขายตามท้องตลาด เช่น เหล็กประกบล้อประตูเลื่อน เหล็กรางประตูเลื่อน เหล็กบูทรถไถนา ล้อประคองประตูเลื่อน น็อตและสกรูงานก่อสร้างทั่วไป นำมาดัดแปลงและประกอบเป็นชุดปืนยิงน้ำแรงดันสูงพร้อมขายัง ตัวลูกกระสุนใช้กระสุนปืน ลูกซองนำมาดัดแปลงมีอยู่ 3 แบบ แบบแรกเป็นลูกยิงน้ำ ที่จะ ไปผลักน้ำที่บรรจุในกระบอกปืนออกไป แบบที่ 2 เป็นลูกกึ่งหัวแข็ง สำหรับยิงวัสดุที่มีความหนาหรือยิงชนวนวัตถุระเบิด แบบที่ 3 เป็นลูกหัวแข็ง ทำจากเหล็กสำหรับยิงตัวชนวนกระสุนปืนใหญ่
รูปแบบการวางวัตถุต้องสงสัยหรือวัตถุระเบิดแสวงเครื่อง โดยทั่วไปจำแนกได้คือ 1. การวางในพื้นที่ที่สาธารณะ เช่น ถนนทางเดินที่พักศาลาริมทาง พื้นที่ที่ประชาชนทั่วไปเข้าใช้ประโยชน์ได้ 2. การวางในพื้นที่สถานที่ส่วนราชการใช้ประโยชน์ เช่น สถานที่ราชการต่างๆ ศาลากลาง ที่ว่าการอำเภอ หรือสถานีตำรวจ หรืออื่นๆ 3. รูปแบบการวางไว้ในยานพาหนะที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายนำพาขนส่งมวลชน เช่น รถยนต์ รถบรรทุกขนาดต่างๆ มอเตอร์ไซค์ จักรยาน หรืออื่นๆ ประสิทธิภาพของเครื่องยิงทำลายวงจรวัตถุระเบิดแสวงเครื่อง ใช้ในการทำลายวงจรจุดระเบิดของวัตถุระเบิดแสวงเครื่องทุกรูปแบบ ซึ่งโดยทั่วไปวงจรการจุดระเบิดของวัตถุระเบิดแสวงเครื่องพอจำแนกได้ 3 ชนิดใหญ่ๆ ดังนี้ คือ 1. วงจรการจุดระเบิดด้วยไฟฟ้าเป็นตัวจุด 2. วงจรการจุดระเบิดจุดด้วยทางกลหรือแมคคานิก 3. วงจรการจุดระเบิดด้วยเคมี สำหรับการทำงานของเครื่องยิงทำลายวงจรวัตถุระเบิดของวัตถุระเบิดแสวงเครื่อง จะจุดด้วยกระแสไฟฟ้าขนาด 9 โวลต์ 12 โวลต์ หรือตัวจุดมาตรฐานที่มีใช้ในราชการทหารทั่วไป เช่น M57 ที่ใช้ในจุดเคโม หรืออื่นๆ อำนาจการทำลายขึ้นอยู่กับชนิดและวัตถุประสงค์ของการใช้ อาทิเช่น 1. ถ้าต้องการใช้ทำลายวัตถุระเบิดแสวงเครื่องที่มีสิ่งห่อหุ้มเป็นกระดาษแข็ง ใช้กระสุนยิงน้ำเป็นตัวตัดทำลายวงจรวัตถุระเบิด 2. วัตถุระเบิดแสวงเครื่องที่มีสิ่งห่อหุ้มเป็นโลหะบาง เช่น ถังดับเพลิง ถังแก๊สหุงต้ม หรือวัตถุที่มีความหนาใกล้เคียงกัน เราสามารถใช้กระสุนกึ่งหัวแข็งหรือหัวเอวอนเป็นตัวตัดทำลายวงจรวัตถุระเบิด 3. วัตถุระเบิดแสวงเครื่องที่ใช้สิ่งห่อหุ้มเป็นโลหะหนา เช่น การใช้กระสุนปืนใหญ่มาดัดแปลงเป็นระเบิดแสวงเครื่อง หรือวัตถุอื่นๆที่มีลักษณะคล้ายๆกัน หรือใช้ตัวจุดหรือเรือนชนวนมาตรฐาน หรือเรือนชนวนที่เป็นโลหะ ใช้กระสุนชนิดหัวแข็งหรือสลักเพื่อยิงตัดทำลายวงจรการจุดระเบิดของวัตถุระเบิดแสวงเครื่องชนิดนั้นๆ
3 2 1 จุดระเบิด